นี่เลยมาจากบางบอนแน่ ออกบ้านมาตั้งแต่สี่โมง อาริกาโตอาริกาโต อาริกาโต อาริกาโต โอ้โห สวัสดีไปไหนอ่ะน้องๆมาเลยค่ะเข้ามาเลยค่ะทีมสุดท้าย ทีมสุดท้ายมาเลย มาเลยหวัดดีพี่ๆก่อนใครตัวเล็กๆอยู่ข้างหน้า ใครตัวเล็กอยู่ข้างหน้าใครตัวสูงอยู่ข้างหลังเลย <laughs> เลยตัวเล็กๆอยู่ข้างหน้าเออนั่นแหละ จะได้ไม่บังเพื่อน อ่ะย่อนิดนึงย่อนิดนึง ขยับเข้ามาหน่อยลูก ใครที่ไม่โดดเด่นเพื่อนบังทำตัวให้โดดเด่นทำตัวให้โดดเด่นออกมา เออเดี๋ยวพอถ่ายเสร็จเอ้า เพื่อนบังหน้ามองไม่เห็นโอ้โห อ่ะขออีกกล้องหนึ่งค่ะ วันนี้สื่อมาเยอะมากค่ะสื่อมาเยอะมากนะคะมีทั้งภาพนิ่งและภาพเคลื่อนไหวด้วยนะคะสวัสดีทุกคนในไลฟ์สดด้วยไว้ bye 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 ทุกคนหน่อยนะ bye bye แล้วคนหน่อยแล้ว bye bye หน่อยครับ bye bye ครับยิ้มหวานยิ้มหวานโอ้ย สุดยอดอ่ะเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวขออนุญาตชมโซนนะเอาละค่ะตอนนี้ค่ะขอเสียงปรบมือนะคะให้กับพี่นนท์ของเราอีกครั้งหนึ่งด้วยค่ะ เอาละค่ะนะคะวันนี้นะคะก็เดี๋ยวให้พี่นนท์ไปกับเราต่อดีกว่ามา ไปเดี๋ยวเราไปกันต่อไปกันต่อ ถ่ายเรียบร้อยเอาเอาเขาถ่ายถ่ายก็ถ่ายก็ถ่ายก็ถ่ายนิดนึงนิดนึงนิดนึงขอสักนิดนึง ขอสักนิดนึงขอสักนิดนึง อ่านิดนึงนิดนึงอ่าโอเค อ่าเดี๋ยวต้องไปแล้วต้องไปแล้วอ่าโอเคนะคะวันนี้นะคะพี่นนท์นิติพงษ์เสลานนท์นะคะก็ได้ถ่ายภาพนะคะกับน้องๆพี่ๆนะคะแล้วก็ได้มีการเซ็นลายเซ็นเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะเพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้อย่างที่เราได้สัญญาไว้ค่ะจะขออนุญาตนำพาทุกท่านนะคะมาเยี่ยมชมบริเวณพื้นที่นะคะด้านหน้าก่อนที่เราจะเข้าสู่ อ่าให้เราเข้าก่อนที่เราจะเข้าสู่การแข่งขันนะคะอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตมาจุดแรกนะคะจุดแรกเลยเริ่มต้นกันด้วยบูธ True เครือข่ายเน็ตอันดับในหนึ่งตัวเนี่ยนะคะก็คือเป็น Limited Edition ความสวยงามนะคะของเอ่อสีสันของ
น่าจะแค่ อย่างมากก็ตรงนี้ไม่ได้
ติดตามรับได้ครับหลังจบการแข่งขันครั้งนี้นะครับอย่าลืมด้วยนะครับแล้วก็ขอความร่วมมือครับนะครับดีใจด้วยนะครับเอาละครับหมดหน้าที่ของแชมป์โลกแล้วครับเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ
ขาสั้น ขาสั้นที่การตัว
เย้